I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.
ส่วน
I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies.
โอ้
We were obsessed and we felt warmth in our chests.
ก็จะเป็นเสื้อ โอ้
Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind.
ข้างในก็จะมี
But somebody told me that it's over.
เหมือนงาน
I know it's true.
ความรู้
You made me happy for a while.
นี่ไว้ ใส่นิ้ว
I remember fleeting times when we slept on top of cars.
ไว้ใส่นะครับ
Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat.
นี่ก็เป็นใบสั่ง ใบสั่งให้มาซื้อแว่น
When you looked and smiled at me. Back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me.
นี่ไม่รู้ให้มาทำไมนะครับ แว่นเนี่ยหายไปแล้ว
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know You, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks so fly.
ด้วย ได้จะต่อเข้าไป
Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you,
ด้วย
you don't know me too. I knew that love would never die.
ตัว ล็อกปลาย
Now I don't know
ใบมีดนะครับ
you, you don't know me
ที่เครื่องมือช่าง
too.
อันนี้ชุดร้อยเอ็น หัวเองนะครับตัวนี้ก็เทปกันเรื่อง สี่จังหวะ วิธีการต่อนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออก ให้หมดเลยแล้วก็เสียบด้ามนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นสลักร่องแล้วก็สวมน็อตล็อกเข้าไป แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ดึงจุ๊บตรงนี้นะครับ ให้ตรงรู สายไฟก็ต่อนะครับดำเข้าดำแดงเข้าแดง สายคันเร่ง ก็ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ เอาปลายสายสลิงคันเร่งนะครับ ไปคล้องกับตำแหน่งของ ข้อมือที่เร่งนะครับ ครับวิธีการต่อสายคันเร่งนะครับ การขันเกลียวเข้าไปนะครับ ปรับความตึงให้มัน ดันแกน เบาคันเร่งให้สุดนะครับ ดันไปข้างหน้า นะครับ ดันเบาให้สุดเพื่อที่จะให้สายคันเร่งยื่นออกมานะครับ มาคล้องกับ ตัวสลักล็อกของสายคันเร่งนะครับ เวลาเร่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จื๊บ จื๊บ มันก็ต้องลองลองตั้งกันดู ของผมถอดตัว นี้ออกก่อนเพื่อให้ง่าย จะได้ไม่ติดมือ นะครับ การใส่เอ็นนะครับ รุ่นที่ให้ใบเอ็นมานะครับ ก็คือใส่เข้าร้อยแบบนี้เลยครับ ร้อยข้างนี้ออกข้างนี้ ก็ลังเอ็นไว้เฉยง่ายๆนะครับ ลักษณะนี้ เอ็นที่เขาให้มา ส่วนวิธีขันที่เวลาจะใส่เอ็นนะครับ ส่วนวิธีที่จะขันจะใส่เอ็น ก็คือ สังเกตดูว่า จะมีรูนอก นี่นะครับ ไว้เสียบ ล็อกกับตัวในนะครับ เพื่อไม่ให้หมุนตามเวลาคลายน็อตตัวนี้นะครับ หาสลักหรือหาไขควงนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวหกเหลี่ยม เสียบให้มันตรงรูด้านในนะครับ เสียบให้ตรงรูด้านในอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขัน เครื่องมือที่เขาให้มานะครับ ไปขันหัวเทียนขัน นะครับ อันนี้ผมทำมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าขันทวนถ้าขันขันทวนเข็มนาฬิกานี่ก็คือว่า ขันเข้าขันตามเข็มนี่คือปลดออกนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อ่า อย่างเงี้ย ถ้าหมุนถ้าหมุนตามเข็มเนี่ยคือเอาน็อตเข้า แต่นี้เป็นเป็นระบบหมุนนะครับ เพื่อป้องกันการคลายของน็อตเขาก็เลยทำเกลียวสวนนะครับ ปลดออกมา มีแหวนสองตัวนะครับ แหวนประกบ แล้วก็อันนี้นะครับที่ล็อกไว้ ก็จะเป็นอย่างนี้ ท้ายแล้วนะครับ ของเขาแถมมาให้เยอะจริงๆนะครับ ใบตัดให้มาสามชนิดเลยเหมือนกันสี่ชนิดเลย ใบเหวี่ยงนะครับ ใบเหมือนใบเลื่อยวงเดือน สามทางนะครับ แบบเอ็นก็มีนะครับแบบเอ็นผมใส่ไปแล้ว นะครับ เป็นไง เฟี้ยวฟ้าว ประกอบง่าย แบบนี้ก็ลองกันครับกับวันหนึ่งครับ ผลเป็นยังไงเดี๋ยวส่งมาให้คลิปนึงดูนะครับ